แต่งหน้าหลายชั่วโมง
จริงเอาใหม่
ยังไม่ได้เจอแฟนคลับเลย ฮึบฮึบจับนิดนึงเดี๋ยวมันไหล เอาเอาเท่าที่ไหวเท่าที่ไหวถ้าถ้ารู้สึกว่าอยากปล่อยก็ปล่อย
ไม่ปล่อยอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งแต่งหน้านานมาก
ไม่งั้นมันทรมาน
ไม่คือทุกคน คือตรงเนี้ยคือคนที่เอลินต้องขอบคุณหมดเลย
เออใช่
เอลินเก่งมาก ไม่มอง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 มองกล้องกันดีกว่าเรา
แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเอลินแบบว่า เปิดใจได้เพราะว่าคนกลุ่มเนี่ยแล้วก็ เรารู้สึกว่าเอลินให้อะไรกับเราก็คือ กล้าที่จะเปิดใจ
เอา ร้องไห้
คนถาม
คนถามไปนะ
คือเอลินแบบว่าเรื่องแบบว่าหลักอย่างเลยคือแบบกล้าที่จะเปิดใจกับ ทุกคนแบบว่าไม่ไม่ไม่ตัดสินใครก่อนว่าแบบเขาจะเข้ามาหาเราด้วย ลบหรือบวก เพราะว่าหนูคิดว่าคนแบบเอลินส่วนมากจะแบบกลัว ว่าคนที่จะมาดึงเราออกไปข้างนอกอะคิดร้ายกับเราหรือเปล่า นั่นแหละแต่ก็แบบอยากให้ทุกคนลองเปิดใจ ถ้ามันมีคนคนหนึ่งที่แบบอยากจะมาจูงเราออกไปแบบท่องโลกกว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบลองจับมือเขาดูค่ะ
เอลินเก่งมาก
เย้